คู่สมรสเพียงคนเดียวของพิศมัย วิไลศักดิ์ เป็นอดีตนางเอกหนังไทยที่ยังคงความสวยแบบอมตะจริงๆ สำหรับแม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์ ปัจจุบันในวัย 81 ปี ก็ยังคงสวยมาก ทั้งนี้หลายคนอาจสงสัยว่าแม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์นั้นเป็นนางเอกมากว่า 5 ทศวรรษ แล้วที่ผ่านมามีหนุ่มๆมาจีบเยอะหรือเปล่า ทั้งนี้ชีวิตรักของแม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์ อดีตเคยสมรสกับสุพรรณ พราหมณ์พันธุ์ อดีตผู้กำกับภาพยนตร์ไทย และเป็นชายเพียงคนเดียวที่แม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์สมรสด้วย ทั้งนี้ชีวิตในวงการบันเทิงของแม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์ก็เริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2501 และโด่งดังมาจากการรำฉุยฉายจากภาพยนตร์เรื่องกาลเกต คู่กับอดีตพระเอกดังลือชัยนฤนาถ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สร้างปรากฏการณ์อย่างมาก สามารถทำรายรับมากกว่า 2 ล้านบาทในสมัยนั้น ปัจจุบันแม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์แสดงภาพยนตร์มากกว่า 300 เรื่องเลยทีเดียว และสำหรับทางด้านชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวของแม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์เป็นชาวกรุงเทพมหานครโดยกำเนิด บิดาชื่อนายหงวนวิไลศักดิ์มีอาชีพพ่อค้า มารดาชื่อนางปุยวิไลศักดิ์ โดยชีวิตของเธอนั้นกำพร้าตั้งแต่ยังเล็กๆ และได้รับการเลี้ยงดูโดยครูจำเรียงพุทธประดับ ในวังหลวง ระหว่างปีพุทธศักราช 2494 ถึง 2498 แม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์จบการศึกษาจากโรงเรียนบำรุงวิทยา และวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร ส่วนอาชีพนักแสดงนั้นเริ่มตั้งแต่แม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์อายุได้เพียงแค่ 10 ขวบ ต่อมาด้วยความสวยเสน่ห์จึงทำให้แม่มีพิศมัย วิไลศักดิ์ได้เป็นดาราประจำโรงเรียนนาฏศิลป์แสดงเป็นนางเอกละครจากเรื่องแว่นแก้ว จนได้มีโอกาสแสดงมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นเริ่มมีชื่อในการรำฉุยฉายพามเป็นที่ขึ้นชื่อ ตะเวนไปแสดงที่ต่างๆก็ได้รับความนิยมสูงมาก จนกระทั่งได้มาเป็นนางเอกภาพยนตร์ประกบคู่พระเอกมากมาย และได้แสดงภาพยนตร์ต่อมาอีกประมาณ 300 เรื่อง ได้แสดงทุกบทและทุกเรื่องที่แสดงได้รับความนิยมจากผู้ชมอย่างมาก จนเชิดทรงศรีตั้งฉายาให้ว่าดาราเงินล้าน